โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Puppuppuan นะครับอยู่กับเกม Slamdunk นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนเอ่อการนับ stack นะครับ ก็ ก่อนที่จะไปเอ่อฟังนะครับ หรือว่ารับชมนะครับ ก็อยากให้ดู สาม อย่างนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เอ่อ stack โดยรวม status โดยรวมของตัวละครตัวนั้นนะครับเอ่อก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับว่า เอ่อ stack เอ่อ stack โดยรวมเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ คือไอ้ที่ เอ่อการนับ stack ที่ผมกำลังจะพูดเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ stack โดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นเนี่ยไอ้ stack ที่ผมพูดไปมันจะมันจะเอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยตรงนะครับ แล้วก็มันจะเพี้ยนๆนะครับ stack เอ่อเพราะงั้นเนี่ยเอ่อค่าชุดกลางหรือว่า สาม แต้มเนี่ยก็ขอให้ stack มันอยู่ที่ประมาณ ร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าไม่ถึงเนี่ยไอ้ stack ที่ผมพูดไปอ่ะมันจะ เพี้ยนๆนะครับเออ แล้วก็เรื่องของพรสวรรค์ตัวละครด้วยนะครับเออเรื่องของพรสวรรค์ตัวละครนะครับ ว่าค่าชูตที่เราจะใช้เนี่ยมันเอ่อบวกค่าชูตเข้าเป้าเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เวลาโดนรบกวนหรือว่าชูตโล่งอะไรเงี้ยนะครับ เอ่ออย่างเช่นเนี่ยถ้าเซนโดนะครับถ้าเป็นท่าชูต step เอ่อ step shoot เนี่ยนะครับ มันบวกค่าเอ่ออัตราการเข้าเป้าเท่าไหร่นะครับเนี่ยอย่างอันนี้ก็บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะแบบคำนวณไปอะไรเงี้ยนะครับ มันจะทำให้เอ่อ stack เราเนี่ยมันจะแม่นขึ้นอะไรประมาณเนี้ยไอ้พวกอัตราการเข้าเป้าเนี่ยครับเวลาโดนรบกวนนะครับเพราะงั้นเนี่ยพรสวรรค์ตัวละครก็สำคัญนะครับจะมีแบบว่าการรบกวนด้วยอะไรพวกนี้นะครับเออก็ต้องมาดูด้วยนะครับว่าตัวละครที่เราเอ่อ stack ตัวละครของเราเนี่ยมันมีพรสวรรค์อะไร บ้างนะครับ อย่างเช่นเนี่ย fade ธรรมดาเนี่ยมีการรบกวนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอออันนี้มันจะช่วยให้ stack เราไม่เพี้ยนมากนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ คือเอ่อ patch buff nerf นะครับ patch buff nerf เนี่ยก็สำคัญนะครับ เพราะว่าบางทีเกมเนี่ยมัน nerf ไปมันบอกเออมัน nerf ว่าอะไรค่าชุดกลางเอ่ออัตราการเข้าเป้าชุดกลางของตัวละครนั้นๆนะครับ ลดลงแบบเล็กน้อยปานกลางแบบเอ่อ มีนัยยะอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนั้นน่ะมันจะไม่ไม่ไม่ได้โชว์หรือว่าแสดงในเกมนะครับ เราต้องติดตามเอ่อ nerf patch อันนี้เอานะครับ อย่างเช่นเอ่อมิจี้สองนะครับเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยนะครับเอ่อเนี่ย เอ่อ status นะครับ มัน ทะลุคือแทบจะทะลุหลอดแล้วครับชุดกลางของมัน แต่ว่าเวลายิงโล่งๆหรือโดนรบกวนบ่อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยลงนะครับสำหรับใครที่เป็น main นะครับก็จะรู้เลยว่า มันยิงไม่แม่นนะครับ เพราะว่ามันมันโดน nerf ไปนะครับ มันทำให้ เรื่อง nerf patch อะไรเงี้ยมันต้องติดตามเอาเองนะครับ มันไม่มีโชว์ในเกมนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมเอ่อตารางที่ผมทำกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หน้าตารางที่ผมทำนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเอ่อการนับ stack นะครับว่านับยังไงนะครับอ่าโอเค ลูกแรกนะครับ stack ลูกแรก คือเริ่มเกมมาเนี่ย ทุกคนไม่มี stack อยู่แล้วนะครับ คือบางทีมันก็มีลูกแรกลงบ้างแหละ แต่ว่าน้อยนะครับ ผมให้โอกาสที่จะไม่ลงเนี่ยเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยลูกแรกนะครับสำหรับตัวที่มีท่าทำวงในนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ dunk layup นะครับ หรือว่าชูตโลกถ้าชูตโลกได้ก็นับนะครับสำหรับลูกแรกนะครับ ก็ ให้ไปเล่นวงในนะครับลูกสำหรับลูกแรก พอลูกต่อมานะครับ ไม่ว่าคุณจะโดนตบหรือว่าเอ่อทำแต้มได้นะครับ คุณจะมี stack แล้วครับ คือจะนับเอ่อจะนับเป็นลูกที่สองนะครับ ก็มันจะมีโอกาสชูตโดนรบกวนเนี่ยแล้วลงนะครับ พอ เอ่อชูตโดนรบกวนไม่ลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเอ่อเพิ่มนับ stack ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนในลูกที่ประมาณลูกที่ห้าที่หก นะครับ ลูกที่ห้าที่หกเนี่ยแนะนำว่าทำยังไงก็ได้ให้ปล่อยให้ได้นะครับ เพราะว่าโอกาสลงมันเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ที่ผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะว่า เคยมีแบบ ลูกที่หกไม่ลงนะครับ คือตอนนั้นโดนโดนโดนพวกตัวรบกวนรุนแรงประกบนะครับมันเลยไม่ลงนะครับ เพราะงั้นก็แนะนำอีกว่าเวลาจะยิงลูก stack เนี่ยก็ให้มันไม่โดนรบกวนรุนแรงมากนะครับ ให้มันรบกวนธรรมดาเออสีติดสีเหลืองเฉยๆก็พออย่ารบกวนรุนแรงแดงอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ก็เอ่อพอลูกรบเอ่อชูตลูกรบกวนโดนรบกวนนะครับ แล้วลงนะครับ ก็จะวนกลับไปที่เอ่อบรรทัดแรกนะครับ ก็คือจะเป็นลูกแรกไม่มี stack นะครับ ต้องทำเหมือนเดิมนะครับ ไม่เล่นวงในหรือว่าชูตโล่งนะครับ ถึงจะนับเป็น stack ลูกที่สอง นะครับ โอเคเอ่อ แล้วก็ เอ่อลูกลูกไหนนะครับ คือลูกไหนเนี่ยที่เราโดนบล็อกนะครับ แล้วลูกนั้นน่ะมันเป็นลูกลงนะครับ มันจะโดนเอ่อวนกลับไปหาบรรทัดแรกเหมือนกันนะครับ อ่ะแล้วพี่รู้รู้ยังไงว่าลูกไหนเราโดนบล็อกแล้วลงนะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับ การชูสองแต้มเราไม่สามารถรู้ได้ว่าลูกที่เราโดนตบไปเป็นลูกลงหรือเปล่านะครับ อันนี้คือแนะนำว่าถ้าโดนลูกไหนโดนตบปุ๊บก็ยิงสักลูกหนึ่งก่อน ถ้าลูกนั้นไม่ลงเนี่ยก็แนะนำว่าไปเล่นวงในได้แล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะลูกที่เราโดนตบอาจจะเป็นลูกลงไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้อันนี้พูดถึงสองแต้มก่อนนะครับสามแต้มแยกนะครับ แยกก่อน ต่อมานะครับเป็นเอ่อ stack พิเศษนะครับ ผมเรียก stack พิเศษนะครับ เป็นเอ่อเลส่ง dunk ส่งนะครับ อันเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องมีความเสี่ยงเลยสามารถเอ่อไปเลส่งแล้ว dunk ส่งลูกต่อมาเอามายิงเนี่ยนะครับมีโอกาสลงนะครับอย่างเอ่อตัวที่มีเลส่งก็เช่นเซนโดนะครับมากิมิยางิฟูจิอะไรพวกเนี้ยนะครับคือถ้าสามารถเลส่งได้หรือ dunk ส่งได้นะครับเราก็เอาไปเอ่อเลส่ง dunk ส่งก่อนลูกต่อมาเอามายิงนะครับโอกาสที่จะลงในลูกต่อไปลูกที่เราชูตเนี่ยก็จะมีโอกาสลงนะครับ ต่อมาเป็นพวกเอ่อเล stack ที่แบบเอ่อลูกแรกไม่ลง ลูกต่อมาโดนรบกวนนะครับลูกที่สามเนี่ย เวลาถ้าไม่โดนรบกวนรุนแรงนะครับโอกาสลงเนี่ยก็จะค่อนข้างสูง นะครับโอกาสเนี่ยประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่ผม เอ่อเขียนไว้นะครับในบรรทัดนี้นะครับ อ่า ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันก็มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือแบบไม่รู้เท่าไหร่แหละนะครับที่จะไม่ลงเหมือนกันคือไปเป็นลูกที่สี่ลูกที่สี่ก็จะแบบ stack เอ่อโอกาสที่จะลงก็เพิ่มแบบมากขึ้นมากขึ้นคือมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมเคยชูตโล่งสองลูกรบกวนหนึ่งลูก โล่งหนึ่งลูกก็ไม่ก็ไม่ลงนะครับเคยเคยมาแล้วนะครับเลยผมเลยที่ผมเขียน เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า เนี่ยเพราะว่ามันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเออมันแค่โอกาสที่สูงแบบสูงมากเฉยๆนะครับต่อมา stack ลูกแรกโล่งไม่ลงลูกที่สองโล่งไม่ลงนะครับลูกที่สามเหมือนกันโอกาสลงเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าสองลูกแรกโล่งแล้วไม่ลงเนี่ย ก็ลูกที่สามอย่าให้โดนตบเด็ดขาดนะครับแนะนำว่าหาวิธีปล่อยให้ได้นะครับมันโอกาสลงสูง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าโดนตบไปก็ไปวนกลับไปบรรทัดแรกนะครับ โอเคต่อมาเป็นเอ่อการ stack สามแต้มนะครับสามแต้มเนี่ยมันไม่มีวงมันเอ่อไปทำวงในหรือแบบเก็บ stack ไม่เหมือนเหมือนพวกตัวละครสองแต้มไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะงั้นเนี่ย stack ของสามแต้มเนี่ยคือจะเหมือนแบบยิงยิงยิงแสกหรือแบบยิงไปเลยอะครับเพื่อเก็บ stack นะครับหรือลูกแรกคุณชูตโล่งนะครับก็นับเป็น stack เหมือนกันนะครับถ้าสามารถชูตโล่งได้แล้วลงหรือว่าไม่ลงก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็น stack นะครับต่อลูกต่อไปนะครับ <coughs> ก็จะเหมือนคล้ายๆสองแต้มนะครับคือเอ่อ แบบ ลูกสองลูกสามอะไรเงี้ยยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือ stack เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนเอ่อ ถ้าสมมุติว่าโดนบล็อกเนี่ยสามแต้มมันสามารถดูได้ไงเพราะภาพมันจะซูมไปที่แป้นใช่ไหมเวลาโดนบล็อกนะครับ ทำให้เวลาเราชูตแล้วภาพมันซูมปุ๊บเราโดนบล็อก นะครับก็คือเนี่ยรู้เลยว่าเราโดนตบลูกลงนะครับจะกลับไปที่บรรทัดแรกทันที นะครับสำหรับสามแต้ม เอ่อ ก็ สามแต้มก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับคล้ายๆสองแต้มเลยนะครับแค่ว่าสามแต้มเนี่ยมันไม่สามารถเก็บ stack ได้เหมือนเอ่อ เหมือนสองแต้มนะครับที่ไปเล่น dunk หรือ layup ได้นะครับสามแต้มจะได้เฉพาะแบบเราชู้ตโล่งเท่านั้นนะครับหรือเรา ulti การันตีแต้มอะไรอย่างนี้นะครับก็นับเป็น stack ลูกเราไปเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็ สำหรับวิธีการนับ stack ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปเอ่อตอบกลับนะครับ หรือผม เอ่อผิดพลาดอะไรตรงไหนนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็ เอ่อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ